อ่ะ ร้อยเดียวยังไงก็คุ้มวะ เอ้า ทำไมเป็นแบงค์ยี่สิบวะ ปกตินี่หว่า ดวงไม่ดีมั้ง เออ
ตรงนั้นเขามีอะไรกันน่ะ
นั่นน่ะสิคะแม่ ทำไมนางหนูนั่นนั่งอยู่คนเดียวล่ะ
เราไปดูกันหน่อยเถอะไป
สนใจกล่องสุ่มไหมคะ ถ้าดวงดี ได้ของเพียบเลยนะคะ
โห มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยร้อยเดียวเองเหรอหนู
จะดีเหรอแม่ พี่คนนั้นน่ะเขาเล่นแล้วแบบเขาหัวเสียขนาดนั้นน่ะมันคงได้ไม่เท่าไหร่หรอก
เฮ้ยอย่ามาดูถูกเซียนหวยอย่างฉันสิ
อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน
ฮะ ทำไมได้แบ่งยี่สิบอ่ะฉันว่าฉันเล็งดีแล้วนะ
ก็ฉันบอกแม่แล้วไงวันนี้แม่ดวงตกอ่ะ
ไม่จริงหรอก แม่หนูคนนี้โกงฉันใช่ไหม
เปล่านะคะ ของแบบเนี้ย มันต้องวัดด้วยดวง
ฉันไม่เชื่อเมื่อกี้ฉันยังเห็นแบงค์พันอยู่เลย
พอพอได้แล้วแม่อย่าไปหาเรื่องเด็กเลยน้องตัวเล็กนิดเดียวเองไปกลับบ้าน
เป็นยังไงบ้างลูก ได้เท่าไหร่วันนี้
ได้เยอะเลยค่ะพ่อ
ได้เยอะเลย อือหือเก่งมากลูก อย่างนี้เราต้องฉลองกันเนาะ ไปกินขนมกัน
เย้ขนม
โอเค มาลูกมา เก็บนี่ก่อนคือ หนูอยากกินอะไรเนี่ย เต็มที่เลยลูก เลือกเอา
ขอบคุณค่ะพ่อ
โอเค
อืม
เจ๊ แบงค์ขายไงเนี่ย
แพ็คหนึ่งก็ ยี่สิบบาทอ่ะ มีสิบใบ
ห้าแพ็คอะร้อยหนึ่งเอาหมดเนี่ยแหละ
ขอบคุณเฮีย มีแค่นี้นะ ไม่มีถุงให้
เออ
พ่อซื้อไปทำอะไรเหรอคะ
พ่อมีแผนต่อยอดธุรกิจเราไงลูกลำพังแค่ข้าวเข้าห้องน้ำน่ะมันไม่พอกินหรอกลูก
ร้อนก็ร้อนลูกเต้าก็ปล่อยให้เดินออกมาซื้อของคนเดียว ไม่สงสารแม่เลย เฮ้ย ขอลองสักตาเผื่อจะได้สักพันสองพัน หนูหนูยายขอลองอีกสักตาได้ไหม
ได้เลยค่ะหนึ่งร้อยบาท
ได้ค่ะ ฮะ ทำไมเป็นแบงก์กาโม่ ทำแบบนี้ได้ไง ฉันต้องได้เงินจริงๆสิ
ก็หนูไม่ได้เขียนไว้ ว่ารางวัลมีแต่แบงค์จริง ก็คุณป้าหยิบได้อันนี้เองนี่คะ โหวันนี้ได้เยอะเลย คุณพ่อต้องดีใจแน่เลย
ทำอะไรอะหนู ขายของเหรอ
กล่องเสี่ยงโชคค่ะ เล่นไหมคะ
อืม ร้อยหนึ่ง อ่ะลองดูแล้วกัน อืม มีแต่ของดีๆเว้ย มา เฮ้ย นิดททำไมได้แบบเนี้ย
วันนี้คุณน้าอาจจะดวงไม่ดีก็ได้นะคะ
เฮ้ยแบบนี้ไม่ยุติธรรมนะ น้าว่าไม่เกี่ยวกับดวงแล้วเกี่ยวกับหนูมากกว่านี่หนูโกงน้าเนี่ย อ่านี่ไง โกงจริงๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โกงเลยวะฮะ ปากไม่ดีแกเนี่ยฮะ
คุณฟังนะครับ ถ้าคุณเป็นพ่อเด็กคนนี้ลูกคุณน่ะโกงเงินผม
เสียเงินเล่นเองเว้ย เล่นเกมน่ะ มีเสียมีได้เรื่องปกติ แต่แกพังของฉันเนี่ยมันไม่ปกติแล้วฉันจะแจ้งตำรวจจับแกเว้ย
ไม่ต้องโทรแจ้งตำรวจหรอกค่ะ เพราะตำรวจก็อยู่หน้าแกแล้วนี่ไง
เฮ้ย แกหมายความว่าไงวะ
ใช่ครับ เพราะผมเนี่ยแหละนักสืบที่ตามจับคุณมานานแล้วไอ้พวกต้มตุ๋น
กินอะไรดีแก
เจ้าถิ่นก็สั่งเลยไม่รู้เหมือนกัน
อืม มาแล้วเหรอแม่ ไปซะนานเลย แล้วเป็นอะไรเนี่ยหน้าตาบึ้งตึงมาเชีย
ฉันไปโดนไอ้พวกนั้นหลอกมาอีกอะสิ รอบเนี้ยมันใช้แบงค์ปลอมด้วยนะ ฉันน่ะไม่น่าเสียรู้มันเลย
ไอ้พวกกล่องสุ่มนั่นน่ะนะ นี่แม่ไปเล่นมาอีกแล้วเหรอ
กล่องสุ่ม กล่องสุ่มอะไรไอ้
แกไม่ใช่คนแถวเนี้ยแกเลยไม่รู้สินะ ที่หมู่บ้านฉันอะมันมีเด็กน้อยที่มาเปิดกล่องสุ่มให้แบบสุ่มเงินกันอะ แต่คือไม่มีใครสุ่มได้ของดีๆเลยนะได้แค่เงินยี่สิบบาทเองอะ ค่าล้วงก็ตั้งครั้งละร้อยเลยอะ
การ การเป็นตำรวจใช่ไหมลูก ไปจับมันเลย แม่เหลือทนกับมันแล้วอะ
ไม่ได้หรอกครับแม่จะให้ไปจับอยู่ๆไปจับเลยอย่างเงี้ยไม่ได้มันต้องมีหลักฐานนะครับแต่ว่าเดี๋ยวการจะไปดูให้นะครับ สั่งข้าวก่อนนะครับแม่
เฮ้ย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 
ที่ฉันมาเนี่ยไม่ได้แค่มาเยี่ยมเพื่อนหรอกนะ แต่ว่าฉันเนี่ยได้ยินการรายงานจากชาวบ้านมาเหมือนกันว่ามีแก๊งต้มตุ๋นอยู่แถวนี้ซึ่งมันก็ชัดแล้วแหละ
เฮ้ย
ว่ามันคือคุณไง
เฮ้ยปล่อยดิวะยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะเว้ยมันแค่เกมเองนี่พวกแกก็โลภเล่นกันเองเว้ย เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันคืนเงินให้พวกคุณเล่นกันใหม่แล้วกันนะฮะ
เชิญแกไปเล่นกล่องสุ่มในคุกคนเดียวเหอะไป
เชิญครับไป
เอ้ย
ไป
พ่อ พ่อ หนูไม่เคยรู้มาก่อน ว่าสิ่งที่หนูทำมันไม่ดี พ่อบอกให้หนูทำ หนูก็ทำ ถ้าหนูทำ หนูก็จะได้กินขนม
สารเลวจริงๆหากินกับเด็กได้เดียงสา
อย่างน้อยตอนนี้หนูก็หลุดพ้นมาได้แล้วนะ
แล้วเราจะเอายังไงกันดีกับเด็กคนนี้
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะจัดการเอง เพราะหนูไม่รู้เนี่ย ไม่ได้แปลว่าหนูไม่ผิดนะรู้ไหม เอาเป็นว่าต่อจากนี้ก็เป็นเด็กดีนะเดินในเส้นทางที่มันถูกต้อง
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ